Hello, every student. Welcome to English class for Primary 3 สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ Today we are going to learn about giving directions. Giving directions. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกทิศทางเป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ Open your book to page 148. เด็กๆ เปิดหนังสือไปที่หน้า 148 นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ places ก็คือสถานที่แล้วก็ preposition of place หรือคำบุพบทบอกสถานที่ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดในหนังสือกันนะคะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะคำศัพท์คำแรก next to next to แปลว่าถัดไปนั่นเองค่ะ สถานที่ในรูปภาพก็คือ bank bank ก็คือธนาคารและ gas station gas station ก็คือปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ ถ้าคุณครูจะบอกว่าปั๊มน้ำมันอยู่ถัดจากธนาคาร เราก็จะสามารถพูดได้ว่า The gas station is next to the bank. The gas station is next to the bank. ปั๊มน้ำมันอยู่ถัดจากหรือว่าอยู่ข้างๆธนาคารนั่นเองค่ะ ต่อไป in front of in front of แปลว่าข้างหน้านั่นเองค่ะ เวลาเราอ่านเร็วๆนะคะ มันจะเป็น in front of in front of เราจะเชื่อมเสียงตัว T ตัว O ตัว F เข้าด้วยกันเป็น in front of แปลว่าข้างหน้าเช่นเดียวกันค่ะ สถานที่ในรูปภาพคืออะไรคะ Very good, bank and gas station. สถานที่ก็คือเป็นแบงก์แล้วก็ปั๊มน้ำมันอีกเช่นเคย คุณครูจะบอกว่าธนาคารอยู่ข้างหน้าปั๊มน้ำมัน ประโยคก็จะกลายเป็น The bank is in front of the gas station. The bank is in front of the gas station. ธนาคารอยู่ข้างหน้าปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ The next one รูปต่อไป opposite opposite แปลว่าตรงข้ามนั่นเองค่ะ ในรูปธนาคารอยู่ตรงข้ามกับน้ำมัน ประโยคก็จะกลายเป็น The bank is opposite the gas station. The bank is opposite the gas station. ธนาคารอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ เราไปดูรูปถัดไปกันเลยค่ะ Behind behind ก็คือข้างหลังนั่นเองค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูดูสิคะ อะไรอยู่หลังอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ ธนาคารอยู่ข้างหลังปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ เด็กๆลองแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษดูสิคะ ธนาคารอยู่ด้านหลังปั๊มน้ำมัน ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ Very good เก่งมากค่ะ ธนาคารก็คือ the bank. The bank is behind the gas station. The bank is behind the gas station. ธนาคารอยู่ด้านหลังปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ And the last one และรูปสุดท้าย Near near ก็คือใกล้ๆนั่นเองค่ะ เด็กๆดูนะคะ near จะแปลว่าใกล้ แต่ว่าเขาจะอยู่ห่างกว่า next to. Next to สามารถแปลได้ว่าถัดไป ถัดจาก หรือว่าแปลว่าข้างๆก็ได้ค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ ธนาคารอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน ช่วยคุณครูแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษด้วยสิคะ ธนาคารอยู่ใกล้ๆปั๊มน้ำมัน Very good. The bank is near the gas station. The bank is near the gas station. ธนาคารอยู่ใกล้ๆปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนโครงสร้างประโยคคำถาม Where is it ไปแล้ว Where is it แปลว่ามันคือที่ไหนนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนประโยคคำถามมันคือที่ไหนเป็นจุดจุดจุดเนี่ยอยู่ที่ไหน เช่นธนาคารอยู่ที่ไหน เราก็จะสามารถใช้ประโยคคำถามว่า Where is the แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เราอยากจะทราบนั่นเองค่ะ Where แปลว่าที่ไหน is am are แปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองค่ะ ในประโยคนี้ is แปลว่าอยู่ the ตามด้วยชื่อสถานที่ Where is the bank ธนาคารอยู่ที่ไหน Where is the temple วัดอยู่ที่ไหน Where is the zoo สวนสัตว์อยู่ที่ไหน Where is the hospital Hospital คืออะไรคะ Very good โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ Where is the gas station? จากในรูปที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ปั๊มน้ำมันอยู่ที่ไหนคะ Very good. The gas station is next to the bank. The gas station is next to the bank. ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างๆ หรือว่าอยู่ถัดจากธนาคารนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ยังสามารถแทน the gas station ด้วยคำว่า it นั่นเองนะคะ it เป็นคำสรรพนามที่เราจะใช้แทนคำนามที่เป็นสิ่งของหรือว่าสถานที่นั่นเองนะคะคำถามก็คือ Where is the gas station? ปั๊มน้ำมันอยู่ที่ไหน เราก็สามารถใช้คำว่า it นะคะ ซึ่งเป็นคำสรรพนามแทนคำว่า the gas station ได้เลย ประโยคอีกประโยคหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น It is next to the bank. It is next to the bank นั่นเองค่ะ มันอยู่ถัดจากธนาคารนั่นเองค่ะ เด็กๆดูโครงสร้างประโยคคำตอบนะคะ จะขึ้นต้นด้วย it ซึ่งเป็นคำสรรพนามใช้แทนสถานที่นั้นๆนะคะ แล้วก็ตามด้วย is หลังจากนั้นจะตามด้วย preposition of place ก็คือคำบุพบทบอกสถานที่ที่เราได้เรียนไปแล้วนั่นเองค่ะ และสุดท้ายเราก็จะตามด้วย the แล้วก็ตามด้วยสถานที่นั่นเองค่ะ และคุณครูมีข้อสังเกตที่นักเรียนควรจะรู้แล้วก็จดจำไปใช้ด้วยนะคะ School หรือว่าโรงเรียนเราจะไม่ต้องใช้ the นำหน้านะคะ สถานที่อื่นใช้ the หมดเลยยกเว้น school. I'm going to school. It's next to school เห็นไหมคะ โรงเรียนไม่ต้องใช้คำว่า the นอกนั้นจะต้องมี the นำหน้าเสมอนะคะ Open your book to page 151 เปิดหนังสือหน้า 151 นะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัด Let's think คิดวิเคราะห์กันค่ะ อ่านโจทย์กันเลย Places around you. Places แปลว่าสถานที่ around แปลว่ารอบๆนะคะ you ก็คือคุณ Places around you ก็คือสถานที่รอบๆตัวคุณนั่นเองค่ะเดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆดูรูปภาพแล้วก็สังเกตสถานที่ต่างๆนะคะว่าอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้อะไรบ้างนะคะ คุณครูให้เด็กๆสังเกต 5 วินาทีค่ะ Where is the park? ถ้าคุณครูจะไปที่ park ก็คือสวนสาธารณะ เด็กๆช่วยบอกคุณครูได้ไหมคะว่าสวนสาธารณะเนี่ยอยู่ที่ไหน Very good. เด็กๆดูสิคะสวนสาธารณะอยู่ใกล้ๆกับ the bank ก็คือธนาคาร It's near the bank. มันอยู่ใกล้ๆธนาคาร หรือว่าเราจะตอบว่ามันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังอะไรคะ Gas station. It's behind the gas station. มันอยู่ข้างหลังปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ Where is the park? สวนสาธารณะอยู่ที่ไหน It's near the bank. มันอยู่ใกล้ๆธนาคาร It's behind the gas station. หรือว่ามันอยู่ข้างหลังปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ เด็กๆดูรูปถัดไปนะคะ ขวามือบน Where is the shopping mall? Where is the shopping mall? ห้างสรรพสินค้าอยู่ที่ไหนคะ เด็กๆดูระยะห่าง ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันชิดๆกันเลย เราจะใช้คำว่า next to แต่ถ้ามันห่างออกจากกันนิดนึง เราจะใช้คำว่า near นั่นเองนะคะ It's near the temple. It ย่อมาจาก it is. It is near the temple. มันอยู่ใกล้ๆวัดนั่นเองค่ะ Where is the zoo? Where is the zoo? สวนสัตว์อยู่ที่ไหนคะ Very good. It's opposite my house. It's opposite my house. อย่าลืมนะคะ It's ย่อมาจาก it is opposite my house มันอยู่ตรงข้ามกับบ้านของฉันนั่นเองค่ะ อ้าวแล้วถ้าคุณครูขับรถไปน้ำมันจะหมด Where is the gas station? Where is the gas station? ปั๊มน้ำมันอยู่ที่ไหนคะ เก่งมากค่ะ เราจะตอบว่า It's opposite the zoo. มันอยู่ตรงกันข้ามกับสวนสัตว์ หรือว่าเราจะตอบว่า It's next to the hospital. มันอยู่ข้างๆ หรือว่าอยู่ถัดจากโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ เด็กๆดูระยะห่างมันอยู่ใกล้กันนะคะ ใกล้กว่าห้างสรรพสินค้ากับวัด เราจะใช้คำว่า next to แต่ถ้ามันห่างออกมาจากกันนิดนึง ห่างออกจากกันกว่านี้ เราสามารถใช้คำว่า near นั่นเองค่ะ Where is the gas station? It's next to the hospital. หรือว่า It's opposite the zoo นั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แบบฝึกหัดวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆดูด้านล่างค่ะ Complete the sentences. Complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์ ทำอะไรให้สมบูรณ์คะ Sentences ก็คือประโยค Complete the sentences ทำประโยคให้สมบูรณ์หรือว่านำคำศัพท์ที่กำหนดให้เขียนเติมลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ Listen and repeat. ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดออกเสียงตามคุณครูกันก่อนนะคะ Near, near แปลว่าไกลๆนั่นเองค่ะ Behind, behind แปลว่า ข้างหลังนั่นเองค่ะ Next to, next to แปลว่า ถัดไป ถัดจาก หรือว่าข้างๆ นั่นเองนะคะ Opposite, opposite ตรงกันข้าม และสุดท้าย In front of, in front of ด้านหน้านั่นเองค่ะ เด็กๆเลือกคำศัพท์จากกรอบด้านบนที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องทั้ง 5 ข้อค่ะ ถ้าไม่แน่ใจสามารถย้อนกลับไปดูที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นะคะ คุณครูได้แอบใบ้ไว้ทั้ง 5 ข้อเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้บทเรียนของเราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆดูแลสุขภาพตั้งใจเรียนที่บ้านนะคะ แล้วก็ระวังโอไมครอนด้วยนะคะ เดินทางออกต่างจังหวัดหรือว่าออกนอกบ้านอย่าลืมสวมแมสแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขออนุญาตลาไปก่อน See you again next time. Have a nice day. สวัสดีค่ะ.